ช่วยกันคนละไม้พินคนละมือแม่เพิ่น ย่างเนื้อคุณพ่อกับบ้า ฟานบักฮุงแหละครับผม
ฝาน แบบลูกทุ่งมันจะต้อง แบบนี้พี่น้อง มันค่อยแซ่บ
อ้าว
สวัสดีจ้า
โอ้โหคุณแม่เตรียมของเตรียมหยังเรียบร้อยแล้วครับผม
มื้อนี้บักฮุ่งอยู่ร้านหมดยายน้องก็เลยสิเข้ามาเก็บบักฮุ่งโอ้ยพี่น้องเบิ่งบักฮุ่งสุกเต็ม
นี่บักฮุ่งสุกที่คุณแม่ว่าถึงนี่
บักฮุ่งสุกเต็มต้นเลย จ้า
ป่าจัดไปคุณแม่มื้อนี้เฮ็ดหยังกิน เห็นบักฮุ่งบักหอย
ก็สิกินว่าสิกินตำบักหุ่งกับปิ้งซี้นปิ้งเนื้อ
ปิ้งสิ้นปิ้งแบบบ้านเฮาเนาะ
<laughs> จ้า
ปิ้งห้วยเกลือซื่อๆนี่กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องเอา
แม่น
มามื้อนี้กินแบบบ้านๆมั่งพี่น้องเอ้ย
ได้เนื้อแหลมมาก คืออยากมันบ่ติดมันนะปิ้งใส่เกลือนี่นะ
ปิ้งเนื้อทาเกลือให้กินแน่นี่บ่
คือ จ้ะนี่แหละ
เอาจัดไปคุณแม่
จ้ะ
เอา
นี่เอาเกลือโรยสักอย่างกับพ่อจ้ะ นี่แหละเนื้อบ่ติดมันมื้อนี้ปิ้งทาเกลือนี่แซ่บสุดยอด นี่ นี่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 
เอาพอ
ผู้เฒ่าว่าปิ้งซี้นทาเกลือได้อลูกนี่แหละ สุดยอดแล้ว
อ้าวส้มตำโอ้โหโคกเบลอเลย โอ้โห
ส่วนมากบ่ฮุ่งอยู่ร้าน ก็มาเอาตั้งแต่อยู่บ้านสวนไปตำจ้ะบ่ค่อยได้ซื้อ นอกจากว่าบ่ได้เข้ามาจึงได้ซื้อจ้ะ
ไป เรียบร้อยแล้วแม่
หลานไส้ ปลูกไว้ท่าให้หน้าตำโดยตรงเลยว่าซั่น
ยังได้คุณแม่โอเคป่ะ
สุดยอดเลยจ้ะสุดยอดสุดยอด
ยอดเลยป่ะ โอ้โหเอา กินทำนี่ก็พอละสองตายาย
มีซีนเป็น หนีบเนาะ อ้ายแซ่บคักพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับผมมากินข้าวครับผมมื้อนี้
สวัสดีค่ะ มามื้อนี้มากินข้าวปลา
ออกง่ายๆสไตล์บ้านเฮา
<laughs> อัน วันอาทิตย์บักฮุงตำเมิดเองแสงเลยมื้อนี้ยายนุ่งกับเขามาเก็บบักฮุงก็เลย มาเห็นบักฮุงงามหลาย
ครับผมก็เลยมากินข้าวปลาพร้อม
พอดี กินข้าวปลาเลยปิ้งซี้นใส่ <laughs> ปิ้งซี้นแห้งใส่
นี่
<laughs>
ปิ้งเนี่ยถ้าเกลือตำบักหุ่งไทยปลาแดกครับผมแซ่บๆปลาแดกบ้านเฮาปลาแดกสารคามบ้านเฮา
ปลาแดกปลาขาว <laughs>
พี่น้อง
มาจ้ะมา
ชีวิต บ่ได้เอาหยังหลายแล้วครับผม
นี่ละ
กินทำนี่ก็พอแล้วเฒ่าแล้ว
สุกเท่าที่มีนี่แหละเฮา
สองคนตายาย
<laughs> เอาซ้ำนี่แหละพ่อ
สุขกันเถอะเรา
<laughs>
ต่อไปทำไม อ๋อพี่น้อง บ่ว่าหลายเลยกินเลยบัดนี้
มาจ้ะมา ตำบักหุ่งสดๆ แซ่บแซ่บ
ขันไผญาติเจ้าของมันมีความสุขเฮ็ดตัวคือจัง นายฮ้อยกับยายนุ่ง
<laughs> สุกแต่ว่ามีตังค์นะ <laughs>
แมนลูกใหญ่แล้วเขาก็ต้องแสวงหาความสุขกับเจ้าของได้ครับฮะ
อืม
อย่าไปทุกข์หลายเด้ ไหนมันพอสิทุกข์ได้ก็ทุกข์ไปครับผม ไหนพอสิเฮิมได้ก็เฮิมไป
อืม
หาอยู่หากินไปต้อง
ผักกระถินก็ จุกขอบสาเฮานี่ล่ะ มาเก็บหน่วยมันเป็นตะแกะออกก่อนนะเพราะว่ามันเริ่มสุกแล้วบ่ฮู้ ตำบ่ทัน ปีนี้บ่ฮู้บ่ได้ซื้อเลยปีนี้
บักฮุงพ่อได้กินอยู่ครับผมเพราะว่าหลานปลูกไว้หลาย
<laughs>
ที่บ้านสวนแต่ปีนี้น้ำแห้งครับผม หาเงินขุดสาก่อน สาตื่นแล้ว
เนี่ย ฉีกเอา มันแช่น้ำกันมันกัน <laughs> โอ้ยหยอดกระถินพี่น้องเอ้ย
เก็บตามขอบบ่อนะครับผมตามขอบบ่อตามขอบ ขั้นดินน่ะ
น้ำแห้งผักบุ้งก็กำลังขึ้นยอดอ้วยสวยอยู่ จักสิเก็บหยังแหน่มาหอดมันก็ค่าเริ่มค่ำแหน่แล้ว <laughs>
ภาคกลางของประเทศไทยนี่ปลูกอย่างงามครับผม มันมีน้ำใต้ดินที่ตื้น มันคือ ทางบ้านเฮา บ้านเฮาน้ำใต้ดิน อยู่แล้วคนที่เอาน้ำขึ้นมาใช้ได้ยาก
อยู่นี่ขุดเพียงหัวเขานี่ก็ออกแล้วน้ำ
ครับ ปิ้งแบบนี้เนี่ย ปิ้งแบบสมัยโบราณมันเฮาปิ้งท่าปลาแดกก็ได้ปิ้งท่าเกลือก็ได้ ออกที่เข้มๆจังหน่อย ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้อง
ออกเข้มๆจังบ่เปลืองบ่พ่อ
แม่น
<laughs> บ่กินคำใหญ่
อยู่เนี่ยบ่มีลูกมีหลาน ก็ถือได้มาเยี่ยมหรอกครับผมเขาใหญ่เขา เติบได้ใหญ่ไปแล้วเขาก็มีของกินของเขาเด็กน้อยยุคนี้ มันต้องห่วงเขาเลย เขากินแล้วเขาบ่เป็นไหม สมัยตะกี้ วางมาเขาลงลูกหุ่มเพิ่มเกี่ยงตับ กินพ่อแม่กินยังกินน้ำกันเบิด
วนปากกับถ้วยเดียวเนาะ
ทุกมื้อ
<laughs> พี่น้องเอ้ย
กลับกันได้บัดนี่ พ่อแม่อยู่อย่าง เดียวดาย ลูกหลานเขากินแบบของเขา
เขากล้องไปวะ
ตายเขา
เขาเซเว่นไปซะวะ
เข้าห้องแล้วก็ เล่นเน็ตเล่นโซเชียลแล้วก็จบ บรรยากาศที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนี่ก็คือบรรยากาศที่ในห้อยมาเห็น YouTube เบิ่ง กับยายนุ่ง คันแม่นชีวิตจริงอีหลีก็กินกันสองคนจังซี่แหละครับผม
<laughs>
<laughs> จ้ำแจ่วเนี่ย
ถึงสิแรงมันก็ดีได้พอมันยังเขียวอยู่
จ้ำแจ่วแน่ ต้มหน่อไม้แน่น่ะ
เนี่ยหน่อไม้กำลังขึ้นซากหลากอยู่นี่ <laughs> อยู่ข้างหลัง
อันนี้ก็ หน่อไม้ที่เอามาปลูกครับ สั่งมาจาก โซเชียลนี่แหละเฮานี่แหละ ปลูกทั้งแถว บุรีรัมย์ผมสั่งมา งามอยู่เด้อครับพอได้กินอยู่เด้น้ำหด อยากกินนอมันก็ ใบโพไว้น้ำหด คืนแป๊บเดียวก็เลยกินแล้ว
เพื่อนเพิ่นสิมาจากแต่ก็พอสิแกงไว้เอาแกงให้เพื่อนกินเนาะ
น้องสี มาจาก
เดี๋ยวมันขึ้นมาเพื่อนค่ะ
สวิต
สมิธ
แม่นบ่ เยอรมันน่ะ วันที่26สติมา
แต่ว่าซื้อบ่ลืมซื้อนี่มันเข้า ในหัวใจแล้วแต่ว่า ประเทศนี่มักลืมดี
เพิ่นว่าอยากกินต้มไก่ บ้าน
ต้มไก่บ้าน
แล้วก็กุ้งเต้น
กุ้งเต้นว่าท่าน
โอ้เดี๋ยวไปหามาถาไปถาเพิ่นเด้อ
<laughs> หน่อไม้กำลังขึ้น อยากกินแกงหน่อไม้บ่ โอ้แซ่บ บ่ไปบ่มากับบ่มุมแซ่บคือเก่า ตำบักหุ่งอ่อนแซ่บ
ไปนี่จะมาหาในห้อยก็สร้างล่วงหน้าไว้มาจากต่างประเทศ หรือว่ามาจาก บ้านเฮาก็ตามเนาะ
จ้ะ
อยากกินแบบบ้านๆ เฮ็ดเป็นเบิดแบบบ้านๆนะครับผมบางคนว่าเฮ็ดเป็นตลาดตะก้อยบ่สองคนแต่ยเป็นเบิดครับผม
คันอยู่ร้านก็ได้เฮ็ดลาบเป็ดก้อยเนาะพอเนาะ
ครับ
มันบ่ได้ออกไปไส
คันอยากกินแบบ บ้านๆเฮานะ บ่หรูหรา รสชาติโบราณโบราณ บอกสองตายายนี่ครับผม มีลูกๆหลานๆมากินข้าวนำ เพิ่นอยากกินแบบบ้านๆเพิ่นมาสั่งเอาต่างหาก สั่งข้ามมื้อหมกสมองแหน่เสีย อูไข่หำแหน่ <laughs> นี่เบิดแล้วครับผม
ไข่หำแหน่บกบกแหน่ไข่หลังแหน่ ไอ้น้องก็เฮ็ดไปถ่า
แต่หากบ่มีหลายเด้ มีเฉพาะ FC ที่โทรมาสั่ง
อย่างละเล็กละน้อย
ใครอยากกินหยังก็โทรมาสั่งเอา เฮ็ดให้กิน Delivery คือต้องโทรมาสั่ง สมดอสมตอน ส่งเบิดครับผม จังสมตอนก็ส่งประจำครับผม มีออเดอร์เข้ามากะรวบรวมออเดอร์ได้จัก10 โลนี่ก็ส่งแล้วครับผม ประมาณนี้แหละ ก็บ่เฮ็ดหลายเกินกำลังเจ้าของก็บ่เฮ็ด
เพราะมีสองคน เฮ็ดเท่าที่สิเฮ็ดได้จ้ะ
กับข้าวคือกันคันลูกค้ามาคันบ่ได้สั่งจองก็ อาจสิบ่ได้กินเป็นบางคนเนาะ ว่าหนึ่งร้านเต็มสอง กับข้าวเบิด
ถ้ากรณีกับของยังอยู่เขาก็บอกว่า
ให้รอ
ถ้าได้บ่ต้องถามความสมัครใจก่อน ส่วนมากก็สิท่า
ส่วนมากก็ดีทาบางที่เพิ่นก็ ยังว่าน่ะ เพิ่นเห็นร้านน้อยเพิ่นก็ หนึ่งมันบ่มีองค์มีแอร์เนาะ มากก็ถ้าบ่ไหวก็บ่เป็นหยังครับผมมื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่
<coughs> มีแต่แอร์ธรรมชาติ <laughs> บ่มีแอร์ไฟฟ้าเด้อ แบบ ปิ้งจับจับ
นี่บักทั่วก็เก็บไว้อยู่ข้างอัน ของน้องของนงอยู่ ลาก เหี่ยวกับหวานหวาน
ฉีกปลากันนะ ปลาขาว
ก็คักกว่ายังแล้ว เจ้าที่เพิ่นอยากกินน้ำ
โตแน่นแน่นพอเอาวะ
อ๋อ
แบ่งกันกิน โอ้ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย เนื้อ งามงาม
ว้า
มีแต่เย็นน้องนี่แหละฉีกปลาร้าใส่ กล่อง
เอาละครับผม มันค่ำแล้วใกล้ไปค่ำแล้วครับผมแต่ว่า
<laughs>
สิทั้งวีไปเอาบังฮุงความทั้งที่ไปเก็บผักเก็
ต้องไปเก็บบักฮุงเนาะพ่อเนาะ
บอันทั้งนี้พี่หยาบไป ให้ คนอยู่ร้านกิน
เออมันสิบ่ทันเนาะมันสิมืดก่อน
ถือว่าท่านครับผมเดี๋ยวมันถึงมืดก่อน
จ้ะ
เดี๋ยว ผู้นึกเดือก็สิมากินดีคือเก่าล่ะครับผม
<laughs>
ก็สิไปนั่งคุยกันไปโหลดคลิปโหลดหยังอยู่ก็สินั่งกินกันไปเรื่อยๆ
จ้ะมื้อนี้ขอตัวก่อนนะจ้ะเด้อ ไปเก็บบักฮุงก่อน
ความแซ่บความนัวมันอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับเด้อไผสุขภาพบ่แข็งแรงก็เปิดนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาเบิ่งครับผม
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็มาคุยกันมาเสวนากัน อย่าไปทุกข์ครับผมกับชีวิตชีวิตเฮาทุกข์อยู่แล้ว
จ้ะ
มันมีความสุขก็มีความสุขชั่วครั้งชั่วคราววางตัวให้เป็นวางใจให้เป็นมันก็มีความสุขของมันเองแหละครับผม
สำหรับมื้อนี้ขอตัวก่อนนะจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ